อรุณสวัสดิ์ทุกคน อุ๊ย นี่ฉันกำลังจะถูกพาไปไหนเนี่ย หรือฉันจะได้ไปเที่ยวแล้ว ใช่จริงๆด้วย ถึงแล้ว ลพบุรีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฉันชื่อ Silberra Color หนึ่งร้อยนะ บ้านเกิดฉันอยู่ที่รัสเซียนู่น เดินทางมาไกลมาก เพื่อมารับแดดเมืองไทยเลย เอาล่ะ คงได้เวลาลุยกันแล้ว และวันนี้ฉันก็มากับนายหัวฟูคนเดิม แล้วก็ โห คนมาด้วยเยอะจัง ตื่นเต้นจังเลย มาใบแรกก็เก็บกว้างเลยเหรอ ที่เห็นนายหัวฟูวิ่งเอากล้องไปจ่อใกล้ๆแบบนี้ นั่นคือการวัดแสงนะ เพราะที่เห็นคือฟ้ามันสว่างมาก คงกลัวว่าถ่ายกว้างๆแล้ว พอวัดแสงฟ้าให้พอดีจะกดสีผิวให้มืดลง ก็เลยไปวัดที่ผิวซะเลย วันนี้แดดดีนะ แต่ร้อนสุดๆเลยทุกคน ร้อนแทบไหม้แน่ ไม่ไหวแล้ว ถ่ายตรงนี้แค่สองรูปเอง ขอย้ายที่ก่อนดีกว่า มาถึงอีกที่แล้ว เขายังชั่วหน่อย อย่างน้อยก็ยังมีที่ร่มๆให้หลบแดดบ้าง ส่วนนั่นคือนายหัวฟูกำลังจัดท่าอยู่ อาจดูแปลกๆ แต่อย่าใส่ใจเขามากเลยค่ะ ตัวฉันเองเนี่ย มีความไวแสงหรือค่า ไอ เอส โอ อยู่ที่หนึ่งร้อย ดูเหมือนจะน้อยนะ แต่แสงและแดดขนาดนี้ ถือว่าเหลือเฟือมากๆเลย ฉันคิดว่าถ้าเป็นฟิล์มห้าสิบก็น่าจะกำลังพอดีนะ แดดขนาดนี้ลืมตาแทบไม่ขึ้น นายหัวฟูเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง จะอธิบายอะไรทีมักใช้เวลานาน ส่วนมากก็เลยต้องทำให้ดูเองเลย แล้วให้คนอื่นทำตามแทนคำพูด ภาพทั้งหมดฉันจะถูกถ่ายโดยเลนส์สามสิบห้านะ ส่วนใหญ่จะเปิดค่า F หรือค่ารูรับแสงไว้อยู่ที่ แปดถึงสิบเอ็ด เพราะว่านายหัวฟูอยากเก็บบรรยากาศไว้ให้เยอะๆ ก็เลยเลือกที่จะเปิด F แคบนั่นเอง อะลืมบอกไปว่า พี่คนข้างหลังที่หมุนหมุนหมุนอยู่ ชื่อว่าพี่ต้นข้าวนะ จะว่าไป วิวที่นี่ก็สวยดีจัง แต่อาจวางแผนเวลาเดินทางผิดพลาดไปบ้าง ตอนนี้ที่เห็นก็คือเวลาบ่ายโมงกว่าๆ แดดก็เลยดูรุนแรงมากเลย ได้เจ้ากระจกมาลองใช้ถ่ายแล้ว ก็พบว่าถ้าเวลานี้ จะใช้กระจกถ่ายได้แค่แนวตั้งแนวเดียว จะเอาไปถ่ายหงายหรือแนวนอนไม่ดีเลย เพราะพระอาทิตย์จะอยู่ตรงบนหัวเราพอดีเวลานี้ พอแสงไปกระทบกับกระจกสะท้อนเข้าตาเราก็จะแสบมาก จริงๆที่เนี่ย มีฝูงแกะฝูงวัวด้วยนะ แต่ไม่รู้หายไปไหนหมด ไม่เห็นโผล่มาเลย และนี่คือพี่ตีน่าเพื่อนพี่ข้าว กำลังถ่ายมุมต้นไม้กินคนอยู่นั่นเอง นี่ก็ผ่านไปครึ่งม้วนแล้วล่ะ ฉันอยากจะบอกว่า ฉันชอบมุมตรงนี้ที่สุดเลย ฉะนั้นตรงนี้ ฉันจะขอค้างไว้นานๆหน่อยนะ ร้อนมากเลย ขอนั่งรถตากแอร์เล่นหน่อย และนั่นคือพี่เมฆที่กำลังเซตฉากวาดรูปอยู่ แล้วก็เป็นคนที่วางแผนเที่ยว ชวนนายหัวฟูกับฉันมาเที่ยวที่นี่ด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบฉันกันไหม ส่วนเรื่องสีคงไม่ฉูดฉาดเกินไป ออกโทนกลางๆเนาะ ส่วนเกรนก็กำลังดีนะ มีออกมาให้เห็นบ้าง แต่ไม่เยอะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวต่อจากนี้ฉันจะเงียบไปสักพักนะ และที่สำคัญวันนี้ ต้องขอบคุณพี่แชมป์คนนี้มากๆเลย ที่อุตส่าห์ขับรถมาส่งตั้งไกล เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องจากกัน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ยังไงก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันกับนายหัวฟู ฝากอย่าลืมติดตาม รอรับชมเรื่องราวดีๆจากพวกเราด้วยนะ